เดี๋ยวปิดเสียงพัดลมให้ครูหน่อยโอเค อ้าว เริ่มเลยนะคะ เขาบอกว่าจงหาค่า ของ ฟังก์ชัน ตรีโกณมิติ ทุกฟังก์ชัน ตอนนี้เรารู้จักกี่ฟังก์ชันแล้ว ของ พายส่วน3เนาะ เรารู้จักค่าตรีโกณมิติ คือค่าอะไรบ้างนะ ค่าไซน์
ค่าคอส
ค่าคอส ค่า
แท
แทน ค่าเซก ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็น
โคไซ
โคเซก แล้วก็ค่าคอต เราจะหาทั้งหมดเลย ของ พายส่วน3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 มีทั้งหมด6ตัวที่เรารู้จักในตอนนี้ ใช่ไหมคะไปอันแรกก่อน ค่าไซน์ของพายส่วน3คือตรงไหน เราก็ไปดูในวงกลมของเราพายส่วน3ของเราตรงนี้ ค่าไซน์ของมันคือค่า y คือ รูท3ส่วน2ใช่ไหม
ค่ะ
ตัวนี้เราก็เขียนเป็น รูท3ส่วน2ค่าคอสของมันคือ1ส่วน 2โอเคไหมคะ
สอง โอเคค่ะ
เสร็จแล้วค่าแทน ของเรามีสูตรว่าอะไรนะคะ
ค่าแทนมีสูตรว่าไซน์หารด้วยคอสค่ะ
ไซน์พายส่วน3ส่วนด้วย ค
หนึ่ง
อสพายส่วน3เราก็มาแทนสิไซน์พายส่วน3เราคือเท่าไหร่ เท่าไหร่
อะไรนะคะ
ไซน์พายส่วน3เราคือรูท3ส่วน2ใช่ไหม
ค่ะ
ส่วนด้วย
หนึ่งส่วนสอง
คอสของเราคือ1ส่วน2
ค่ะ
เสร็จแล้วเรา หาต่อ ก็จะเป็น เอาลงมาดีกว่าเดี๋ยวลบอันนี้ออกก่อน เอาลบออกก่อนเนาะเพราะว่ามันไม่พอ
3ส่วน2 1ส่วน2ได้รูทสามค่ะ
เปลี่ยน เราจะเปลี่ยนอันนี้ก็คือเราจะเปลี่ยนเป็น รูท3ส่วน2จากหารมาเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก็เป็น2ส่วน1ถูกต้องไหมคะ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนก็คือรูท3ส่วน2ส่วนด้วย2ใช่ไหม
ค่ะ
ตัดทอน ตัดทอน
สองสองสองตัดสองเหลือรูทสาม
สอง สองตัดสองเหลือ
รูทสาม
ค่าแทนของเราคือ รูทสามออกมาแล้ว
รูท
เราค่อยเอาไปใส่ตารางของเราโอเคไหม
ครูคะครูคะต้องทำแบบที่ครูทำอย่างเงี้ยเป็นยาวๆแล้วก็ทำในตารางอีกใช่ไหมคะที่ต้องส่งเข้ามา
ค่ะ ใช่แล้วค่อยเอาไปใส่ตารางเพราะว่าเพื่อนบางคนเนี่ยก็จะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะอันแทนพายส่วนสามเนี่ยมันหามาได้ยังไงครูจะได้รู้ว่าพวกเราหาถูก
โอเค โอเคค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วไปต่อไปต่อ ไปต่อสำหรับคน อันต่อไปที่เราไม่รู้ก็คือเรารู้ไซน์รู้แทนรู้คอสแล้วก็จะเป็นอะไรคะ
โค โคซาย
อะไร sec
เซก
sec ก่อน SEC sec พายส่วนสาม
ครูคะแต่ว่าอยู่ในตารางเขาเอาเซกไว้
มีค่า เอาไหนก่อน
เขาเอาโคเซก
เอา cosec งั้นเขียน co เข้าไป cosec มีสูตรว่า
โคเซกมีสูตรว่าเศษ
หนึ่งส่วน
หนึ่งส่วนไซน์
หนึ่งส่วนไซน์ไซน์พายส่วนสามถ้าเราได้พายส่วนสามถ้าเราทำค่านี้ถูกแล้วเนี่ยมันที่เหลือเราก็แค่การหารกันถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นหนึ่งส่วนด้วยไซน์ก็คือหนึ่งส่วนสองใช่ไหม
ค่ะ
ก็จะเท่ากับหนึ่ง คูณด้วยสองส่วนหนึ่งมีค่าเท่ากับ
หนึ่งคูณสองส่วนหนึ่ง ได้สองรูทสามส่วนสาม
หวาย
ใช่ไหม
มาแตะใส
ได้สองค่ะ
ได้สอง
ได้สองเฉยๆนี่ เอาใหม่ ครูจะปิ้นนะรู้จักคำว่าปิ้นหรือกลับไหม หนึ่งตัวนี้คือตัวนี้อยู่ ครูจะเปลี่ยนจาก หารมาเป็นเครื่องหมายคูณ เปลี่ยนจากเศษหรือเปลี่ยนเป็นส่วน
ครูคะครูคะไซน์ครูทำไมเป็นหนึ่งส่วนสอง
เอ้า
ไซน์มันเป็นรูทสามส่วนสองไม่ใช่เหรอคะ
ไซน์เป็น เอาใหม่ไซน์เป็น
รูทสามส่วนสอง
รูท สามส่วนสองกับ ก็คือสองส่วน รูทสามก็จะได้เท่ากับ 2
รูท
ส่วนด้วย
สาม
รูท 3เขาไม่ให้ติดรูทเขาไม่ข้างล่างติดรูทใช่ไหม
รูทสามค่ะ
ย้ายขึ้นไปข้างบน
อ่ะไม่ได้ย้ายสิเราต้องทำยังไง
เอารูทสามมาคูณ
เอาสองมา
เอารูท3มาคูณถูกต้องค่ะ รูท3มาคูณเสร็จแล้วก็จะได้เท่ากับ
สองรูท
2
สองรูทสามส่วน
สาม ส่วนด้วยสามเฉยๆค่ะ
ค่าโคเซกเสร็จแล้วนักเรียนค่อยเอาไปใส่ตารางโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
เสร็จแล้วต่อไปค่าอะไรเดี๋ยวเพื่อนไม่เข้าใจเอาให้จบอีก
เซก
ค่าเซก S เซกมีสูตรว่าอะไร
หนึ่งส่วน
หนึ่งส่วนคอสเซตาค่ะ
1ส่วน cos sec อะไรพายส่วน3เขียนไปด้วยแล้วก็ cos เราก็นี่ก็ต้องเป็นพายส่วน3เอาเพื่อนเข้ามาก่อนเสร็จแล้ว1ส่วนด้วย cos พายส่วน3คือ1ส่วน2ใช่ไหม
ค่ะ
ก็เปลี่ยนจากหารกลายมาเป็นเครื่องหมาย คูณ
คูณ
เปลี่ยนจาก2ที่เป็นส่วนมาเป็นเศษเปลี่ยนจาก1ที่เป็นเศษลงมาเป็นส่วนเสร็จแล้วเราก็จะได้แล้วค่ะ ได้ค่าของเศษพายส่วน3เป็น
สอง
2 1เราก็คือตอบแค่เลข2ได้เลย อ้าวสุดท้ายคือคอตพายส่วน3มีสูตรว่าอะไรคอตพายส่วน 3
คอส คอสส่วนสาม
คอสส่วนไซน์
คอสพายส่วน3ส่วนด้วย
ไซน์พายส่วนสามค่ะ
พายส่วน3ใช่ไหมคะ คอสเราของเราก็จะเป็น1ส่วน2ส่วนด้วย รูท3ส่วน2ถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเราจะเปลี่ยน1ส่วน2เปลี่ยนจากหารมาเป็นคูณเปลี่ยนจาก ส่วนไปเป็นเศษเปลี่ยนจากเศษลงมาเป็นส่วน
ส่วน
ก็จะได้2ส่วนด้วย2รูท3ใช่ไหม แต่ข้างล่างมันติดรูทไอ้ตัดทอนก่อน
ค่ะ
ตัดทอนได้เท่าไหร่
ได้รูทสามค่ะ
ได้รูท 3 เฉยๆเหรอ
รูทสาม รูทสามส่วน
ค่ะ
มันต้องได้1ส่วนรูท3สิเพราะว่าข้างบนมันมีเลข1ข้างล่าง
สาม
เสร็จแล้วมันตอบไม่ได้เพราะว่า1ส่วนรูท3มันอะไรคะ
มันรูทข้างล่าง
มันติด ต้องเอารูทคูณเข้าไปเอารูท3คูณเข้าไป ก็จะได้รูท3ส่วน3ตอบแล้วค่าคอตของเรา
เข้าใจแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่าไซน์คือ ไซน์พายส่วน3คือ รูท3ส่วน 2
รูทสามส่วนสอง
คอสคือคอสรูท3 ส่วน
หนึ่งส่วนสอง
ไปเอามาจากไหนไปเอามาจากวงกลมนี้ค่ะ เนี่ยวงกลมของเราอันนี้คือค่าอะไร คือค่า cos อันนี้คือค่าไซน์เขาบอก
ไซน์
เขาบอกทีต้าเท่าไหร่เนี่ย เราก็ไปหยิบมาเท่านั้น ถ้าค่าตรงนี้เราผิดนักเรียน อ้าวถ้าค่าตรงนี้เราผิด การคูณเราก็จะผิด การหา tan หา cosec หา sec หา cot ก็จะผิดไปด้วยถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
อ่ะ งั้นให้พวกเราทำตามนี้แหละ
โอเคค่ะ
โอเค
ทำเป็นตารางเหรอคะ หรือว่าทำเป็นที่ครูส่งมา
ทำทั้งสอง
ทำทั้งสอง แจงก่อนว่า sec cosec cot อะไรเนี่ยหายังไง แล้วค่อยเอาไปใส่ตาราง โอเคไหมคะ
ทำแบบที่ครูส่งในให้หนูใช่ไหมคะที่ในกลุ่ม
ใช่นี่นักเรียนต้องหาก่อนว่าค่า ตรีโกณมิติทุกฟังก์ชันน่ะ ค่าไซน์ค่า cos ค่า tan ได้เท่าไหร่ แล้วพวกเราค่อยเอาไปใส่ตาราง
โอเคค่ะ
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
แสดงว่าพวกเราก็ต้องมีวิธีการหาค่าอันนี้ก่อนแล้วค่อยเอาไปใส่ตารางมาส่ง
โอเคค่ะ
โอเคไหมคะ โอเค งั้นวันนี้ไว้แค่นี้จ้า
ขอบคุณค่ะ